มาพูดถึงข่าวคราวของนางฟ้าสาวสวยนะครับมาเรีย ชาราโปวาเตรียมยื่นอุทธรณ์ที่โดนโทษแบน สอง ปีนะครับจากการที่พบการใช้สารต้องห้ามในการแข่งขันเทนนิสครับ มาเรีย ชาราโปวานะครับนักเทนนิสสาวสวยได้ยื่นอุทธรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือว่า ซี เอส จากการที่เธอนั้นถูกตรวจพบสารเมโดเนียมซึ่งเป็นสารกระตุ้นนะครับและตรวจพบในระหว่างการแข่งขันของศึกแกรนด์สแลมรายการแรกของปีออสเตรเลียโอเพนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยยาตัวนี้นั้นชาราโปวาเป็นยาเสริมที่ทานมาเป็นเวลา สิบ ปี แต่กลับเป็นสารที่เพิ่งถูกอัปเดตจากวาด้าหรือว่าองค์กรต่อต้านการใช้สารกระตุ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทำให้ทางชาราโปวานั้นก็ไม่ได้มีการอัปเดตข้อมูลและยังคงใช้สารนี้ต่อไปจนกระทั่งถูกตรวจพบครับล่าสุดนั้นตัวแทนของ ซี เอ เอส ออกมากล่าวว่าได้รับการยื่นอุทธรณ์ของชาราโปวาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่ออย่างน้อยขอลดโทษในกรณีดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยและจะมีการพิจารณาเพื่อหาข้อสรุปให้ได้ภายในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ครับ